การดำเนินการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านบูดนหมู่ที่หนึ่ง ตำบลปะโด อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี เป็นการรวมตัวของประชาชนด้วยความสมัครใจ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อการออมเงินอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเราได้ออกเดินทางจากที่ว่าการอำเภอมายอ มายังกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านบูดน ซึ่งมีระยะทางทั้งหมด แปด กิโลเมตร และในตอนนี้เราได้มาถึงที่ทำการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านบูดนเป็นที่เรียบร้อย โดยพัฒนาการอำเภอมายอได้อธิบายถึงหลักการและวิธีการดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ถือเป็นการรวมตัวของประชาชนด้วยความสมัครใจ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อออมเงินอย่างสม่ำเสมอ และใช้เงินในการลงทุนประกอบอาชีพ และใช้จ่ายทั้งของตนเองและบุคคลอื่นๆ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านบูดนเกิดจากการรวมตัวกันของชาวบ้านกลุ่มทำขนม เพื่อช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจะดำเนินงานให้ประสบผลสำเร็จและมีประสิทธิภาพจะต้องบริหารจัดการอยู่ภายใต้คุณธรรม ห้า ประการดังนี้ หนึ่ง ความซื่อสัตย์ สอง ความเสียสละ สาม ความรับผิดชอบ สี่ ความเห็นอกเห็นใจกัน และ ห้า ความไว้วางใจกัน
คุยคร่าวๆนะยังไม่ได้ลงลึกรายละเอียดอันนี้หลักการของทรัพย์ของเราซึ่งซึ่งเราจะปรับเปลี่ยนได้ไม่เป็นไร เงินตรงนี้อย่างน้อยมันมีสามที่ถ้าสามที่ในตัวเลขไม่ตรงกันแสดงว่าผิดเพราะต้องเป็นตัวเลขเดียวกันหนึ่งเงินเนี้ยถ้าเรายังไม่ให้สมาชิกกู้เราก็ฝากฝากธนาคารก็ดูบัญชีของทรัพย์พันหกอีกตัวหนึ่งมาลงในบัญชีรอบัญชีรอรายการของการรับสัจจะมาสู่รายเป็นเงินพันหกเนี่ย แต่ตัวนี้มันจะเป็นหนี้สินนะเป็นหนี้สินเพราะอะไรเพราะบอกแล้วนี่เป็นเงินออมของสมาชิกถ้าสมาชิกลาออกเราต้องคืนให้เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นเป็นหนี้สินที่กลุ่มค้างสมาชิกนะจะลงเป็น รับนี้เงินสัจจะ วันนี้กันนะก็คือ ถ้าเราเปลี่ยนรูปแบบหมายถึงว่าเราจะมีการออมเดือนละครั้งสมมตินะก็คือ รับเงินสัจจะ รับเงินสัจจะสมาชิกสิบหกราย รับเงินสัจจะสมาชิกสิบหกคนสิบหกรายได้เนี่ย สมมติว่าส่งหมดทุกคนนะก็เท่ากับหนึ่งพันหกร้อยบาทเนี่ยอันนี้วิธีการลงบัญชีเราก็ลงในบัญชีนี้บัญชีนี้เรียกบัญชีเงินสดและเงินฝากธนาคารหรือบัญชีสองนะเรียกสั้นๆ
วัตถุประสงค์ของการดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เพื่อส่งเสริมให้ประหยัดและออมเงินในรูปเงินสัจจะ ให้บริหารเงินสนับสนุนการประกอบอาชีพและสวัสดิการของสมาชิก ให้มีประสบการณ์ในการบริหารและจัดทำเงินทุนด้วยตนเอง ส่งเสริมให้มีความสามัคคีการทำงานร่วมกันและการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และให้มีประสบการณ์ในการบริหารและจัดการเงินทุนของตนเอง
เหมือนหนึ่งเป็นโรงเรียน แหล่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครูความจน